วิธีการใช้งานเครื่อง Patient Monitor นะคะ ยี่ห้อ NIHON KOHDEN รุ่น SVM-7601 ตัวเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องติดตามการทำงานของหัวใจและสัญญาณชีพ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ให้มาในเครื่องก่อนเลยค่ะตัวอุปกรณ์นะคะจะมีเป็นสายวัดความดันนะคะ คู่กับ cuff ค่ะ โดย cuff นะคะจะมีมาให้2ไซส์จะมีไซส์เด็กและไซส์ผู้ใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในฟังก์ชันของการวัด SAP ค่ะหรือค่าเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในเลือดนะคะ จะมีเป็นสายเคเบิลนะคะแล้วมีเป็นสาย probe มาให้ค่ะ ต่อมาในเรื่องของ ECG นะคะ ในกล่องนะคะจะมีสาย ECG มาให้2แบบค่ะ โดยจะมีแบบเป็นหนีบนะคะ แล้วแบบกระดุมค่ะ และยังมี red dot นะคะ ตัวนี้จะเป็น ECG Electrode นะคะ มีมาให้ค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีการต่อสายเข้ากับตัวเครื่องนะคะ ด้านข้างตัวเครื่องค่ะ จะมีช่องเสียบสายนะคะ ให้เราเสียบ เราจะเสียบสายวัด SAP ก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เรานำสาย SAP นะคะ มาต่อกัน เสร็จแล้วให้เรานำสายนะคะ เสียบเข้ากับตัวเครื่องค่ะ เขาจะมีตัวอักษรบอกนะคะว่าช่องไหนคือสายไหนนะคะ ต่อมาเป็นการวัด NIBP ค่ะ ให้เรานำสายนะคะ ที่เป็นคัพมาเสียบเข้ากับสายแอร์ค่ะ เมื่อเสียบเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำสายเข้ากับตัวเครื่องเช่นเดิมค่ะ ต่อมาสาย ECG ก็เหมือนกันนะคะ ให้เรานำสายนะคะ เสียบเข้ากับช่อง ECG ได้เลย โดยเราเลือกได้เลยนะคะ ว่าเราจะใช้เป็นตัวหนีบหรือเป็นกระดุมค่ะ ด้านหลังตัวเครื่องนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องเสียบสายไฟ AC ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกาวนะคะ นี่จะเป็น USB ค่ะ ต่อมานะคะวิธีการใช้งานค่ะ เรากดปุ่มเปิดเครื่องตรงนี้นะคะ เรารอเครื่อง recheck ตัวเองสักครู่นะคะ แล้วเครื่องก็จะโชว์หน้าตาของ paragraph ค่ะ เมื่อเปิดเครื่องติดแล้วนะคะ เครื่องก็จะแสดงหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ให้เราลอง test เครื่องเบื้องต้นนะคะ อาจจะเป็นการนำตัว finger probe นะคะ ใส่เข้าไปที่นิ้วค่ะ เพื่อทำการวัดค่า SAP หรือเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในเลือดนะคะ เมื่อวัดเสร็จนะคะ หน้าจอเขาจะแสดงตัวเลขค่ะ จะมีด้านล่างนี้นะคะ SpO2 จะเป็นเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในเลือดนะคะ ว่าตอนนี้เรามีอยู่ 98% แล้วก็ด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็น PR หรือว่า pulse rate ค่ะ จะเป็นค่าของชีพจรนะคะ ต่อมานะคะ เราลองมา test การวัดความดันค่ะ พันเข้ากับที่แขนได้เลยค่ะแล้วนะคะที่หน้าจอนะคะ เขาจะแสดงตรงคำว่า start stop ซึ่งตัวนี้คือการวัดความดันค่ะ เราสามารถกดตรงนี้เพื่อวัดความดันได้เลยค่ะ เมื่อเรากดวัดความดันนะคะ ตัวเลขตรงนี้จะทำการเพิ่มขึ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นค่าความดันที่โชว์ที่หน้าจอนะคะ ก็จะมีความดันตัวบนความดันตัวล่างค่ะ และตรงนี้จะเป็นค่า max นะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูที่ด้านข้างค่ะ เขาจะมีปุ่มให้เรากด4ปุ่มนะคะ โดยปุ่มนี้นะคะจะเป็น Silent Alarm ค่ะ ในกรณีที่เครื่องมีเสียง alarm นะคะ เราสามารถกดตัวนี้เพื่อทำให้เครื่องเงียบชั่วคราวได้ค่ะ ต่อมานะคะตัวนี้นะคะ ด้านนี้กดเข้าไป จะเป็นการตั้งค่านะคะของตัว NIBP ค่ะ โดยเราจะเลือกเป็น manual หรือตั้งเป็น auto ได้นะคะ โดย auto ด้านล่างนี้นะคะ เราจะกดเพื่อให้เครื่องวัดความดันทุก 5 นาที 10 นาที 30 นาที และ 1 ชั่วโมงได้ค่ะ ต่อมาปุ่มนี้จะเป็นปุ่มกดเพื่อเริ่มในการวัดความดันนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Home ค่ะ กดเข้ามาจะเข้ามาที่หน้าจอหลักนะคะ แล้วจะเปลี่ยนเป็นเมนู ถ้าเรากดเข้าไปที่เมนูนะคะ เขาก็จะแสดงให้เราตั้งค่าต่างๆค่ะ โดยจะมีการตั้งค่าพื้นฐานทั่วไปอย่างเช่นการตั้งค่าวันที่ ตั้งค่าการแสดงผล หรือว่าตั้งค่าเสียงนะคะ หรือจะเป็นการตั้งค่าตัวแสดงหน้าจอนะคะ อันนี้จะเป็นการดู alarm ต่างๆ ก็ได้ค่ะเราต้องการที่จะแสดงค่าตัวเลขใหญ่นะคะ ด้านบนนะคะจะมีปุ่ม3ปุ่มให้เรากดที่ปุ่มตรงกลางค่ะ จะเป็นคำว่า large นะคะ กดเข้าไปนะคะ หน้าจอเขาจะแสดงตัวเลขที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดค้างที่ปุ่มเปิดเครื่องค่ะ เพื่อทำการปิดเครื่อง